สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะหนูมีบอนสีสวยๆมาแบ่งปันให้กับทุกๆท่านอีกแล้วนะคะ เหมือนเดิมเลยนะคะสำหรับใครที่สนใจติดต่อที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ สี่ เก้า ศูนย์ หก แปด เจ็ด หนึ่ง ได้เลยนะคะ ของหนูจะมีทั้งแบบโอนแล้วก็มีแบบปลายทางนะคะ ค่าส่งเหมาเหมาห้าสิบบาทค่ะ ของเราจะส่งเป็นแบบไปรษณีย์นะคะ เป็นแบบกล่องส่งถึงหน้าบ้านแน่นอนค่ะ สำหรับใครที่ซื้อครบ ห้าร้อย บาทจะส่งฟรีด้วยนะคะ มาเริ่มที่ต้นแรกกันเลยนะคะ ต้นนี้นะคะจะเป็นรัตนสินนะคะ ห้าสิบเก้า บาท กระถางใหญ่ๆใบสวยๆนะคะ ใบใหญ่มากค่ะ กระถางนี้นะคะเป็นนพเก้า กับสุรสวดีนะคะ กระถางนี้ หกสิบเก้า บาทค่ะ กระถางต่อไปนะคะ อันนี้จะเป็นมงคลทรัพย์นะคะ กระถางนี้นะคะจะเป็นมงคลทรัพย์นะคะ กับพลพิมานนะคะ ราคา ห้าสิบเก้า บาทค่ะ ใครสนใจต้นไหนติดต่อมาสอบถามกันก่อนได้นะคะ ฝากพี่ๆทุกคนช่วยอุดหนุนด้วยนะคะ นี่ก็เป็นช่วงปิดเทอมหนูก็อยากมาหารายได้เสริมนะคะ กระถางนี้นะคะเป็นมณีล้อมเพชรค่ะ อันนี้จะราคา หนึ่งร้อยสิบ บาทนะคะ ที่กระถางต่อไปนะคะ อันนี้จะเป็นดาวเพียงดินค่ะ หกสิบเก้า บาท นี่คือต้นสูงมากนะคะ เลยกล้องขึ้นไปแล้ว แล้วก็ใบใหญ่มากๆค่ะ ใครที่ซื้อไปรับรองว่าสวยแล้วก็คุ้มมากๆเลยนะคะ กระถางสุดท้ายนะคะ อันนี้จะเป็นผาซ่อนแก้วนะคะ อันนี้จะอยู่ที่ราคา เจ็ดสิบเก้า บาทค่ะ ก็หมดไปแล้วนะคะสำหรับใครนะคะที่สนใจสามารถติดต่อหรือว่ารายละเอียดต่างๆได้ที่ต้นคลิปด้วยนะคะ แล้วหนูก็ฝากพี่ๆทุกคนนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์คลิปของหนูด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้หนูทำคลิปแล้วก็ เป็นกำลังใจให้หนูมาหารายได้เสริมช่วงปิดเทอมนะคะ สำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ